ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าหายเหงา ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ
ทะลุมิติไปเป็นพระชายาหวังหลวง ตอนที่1ทรยศ ท่ามกลางแสงสีภายในงานจัดเลี้ยงหรูหราใหญ่โตในใจกลางเมืองเมืองหนึ่ง บรรดาสุภาพสตรีต่างก็แต่งกายด้วยชุดราตรีหรูหราสวยงามตระการตาเดินเฉิดฉายไปมาอยู่ภายในงานส่วนสุภาพบุรุษล้วนแต่งกายด้วยชุดสูทราคาแพงกำลังยืนจับกลุ่มพูดคุยกันเป็นจุดๆกลุ่มละ 5-6 คน จากการแต่งกายของผู้ที่อยู่ในงานเลี้ยงคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรีล้วนบ่งบอกว่าทุกคนในงานต่างก็เป็นคนดังและชนชั้นสูงในสังคมทั้งสิ้นเซียถงอยู่ในชุดราตรียาวสีดำรัดรูปชายกระโปรงลากไปกับพื้นขณะเยื้องย่างดวงหน้าเล็กๆนั้นมีเครื่องสำอางบางๆปกคลุมอยู่ดวงตาทั้งคู่เปล่งประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวริมฝีปากเป็นสีอมชมพูราวกับลูกพีชเรือนร่างมีสัดส่วนที่สมบูรณ์ไร้ที่ติ สายตาของบุรุษในงานต่างก็จับจ้องมองมาที่เรือนร่างของหญิงสาวผู้นี้เซียถงเดินปะปนเข้าไปท่ามกลางฝูงชนแม้สายตาจะดูสบายๆแต่ก็แอบระมัดระวังและสังเกตการเคลื่อนไหวรอบตัววันนี้เป็นวันเกิดของลู่อวินโจเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งของเมืองนี้และงานเลี้ยงคืนนี้ก็จัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเขาโดยเฉพาะ ส่วนภารกิจของเธอก็คือการสังหารลู่อวินโจและขโมยคริสตัลม่วงมาจากเขาคริสตัลม่วงนี้เป็นสมบัติประจำชาติมันถูกขุดพบโดยกลุ่มโจรปล้นสุสานกลุ่มหนึ่งไม่มีใครล่วงรู้ถึงอายุของคริสตัลม่วงและที่มาที่ไปของมันดูเหมือนข้อมูลเกี่ยวกับคริสตัลม่วงจะค่อนข้างลึกลับอย่างมากและต่อมาคริสตัลม่วงก็ได้ถูกขายให้กับลู่อวินโจ ว่ากันว่าคริสตัลม่วงนี้มีพลังงานแปลกประหลาดซ่อนอยู่และลู่อวินโจก็กำลังเตรียมที่จะศึกษาและพัฒนาพลังงานของคริสตัลม่วงนี้มาใช้ซึ่งหากเขาทำได้สำเร็จจะก่อให้เกิดอันตรายใหญ่หลวงต่อประเทศชาติอย่างมากเซียถงจึงได้ถูกส่งตัวให้มาปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ เซียถงได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่อายุ6ขวบและเริ่มปฏิบัติภารกิจได้ตั้งแต่อายุ10ขวบจนตอนนี้เธออายุ26ปีแล้วในช่วงระยะเวลา16ปีที่ผ่านมาหญิงสาวสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จลุล่วงทุกครั้งไปไม่เคยมีครั้งไหนที่ล้มเหลวเลย แน่นอนว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะเธอมีคู่หูที่ดีอย่างมู่เฟยและยังเป็นชายคนรักของเธออีกด้วย ทั้งคู่ตกลงกันว่าหลังจากปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เสร็จสิ้นพวกเขาจะขอลาออกจากการเป็นหน่วยพิเศษขององค์กรเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตที่เหลืออย่างคนปกติทั่วไปมู่เฟยเองก็เห็นด้วยกับเธอเมื่อนึกถึงชีวิตที่เป็นปกติสุขในอนาคตขึ้นมาริมฝีปากของเซียถงยามนี้ก็กระตุกขึ้นเป็นรอยยิ้มเล็กน้อยอย่างอดไม่ได้ ผู้คนในงานเริ่มส่งเสียงฮือฮาขึ้นเล็กน้อยเมื่อลู่อวินโจปรากฏตัวออกมาจากหลังเวทีพร้อมด้วยบอดี้การ์ดร่างกายกำยำแข็งแกร่งถึง8คนจากรูปลักษณ์ของลู่อวินโจเขาน่าจะอายุมากกว่า50ปีศีรษะค่อนข้างล้านดวงตาทั้งคู่บ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดล้ำลึกอย่างยากที่จะคาดคะเนได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเลี้ยงวันเกิดของผมในคืนนี้ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ลู่อวินโจเอ่ยบอกพร้อมกับยกมือขวาขึ้นโบกไปมาทักทายแขกเรือในงานเมื่อเห็นเป้าหมายปรากฏตัวสายตาของเซียถงก็จับจ้องอย่างไม่กระพริบตาทุกคนในงานเลี้ยงต่างก็พากันชูแก้วเครื่องดื่มในมือขึ้นพร้อมกับร้องแสดงความยินดี เซียถงสัมผัสได้ว่าสายตาของบอดี้การ์ดทั้ง8ดูเหมือนจะจับจ้องมาทางเธอเธอจึงรีบยกแก้วไวน์ในมือชูขึ้นอย่างช้าๆหลังจากนั้นสายตาของเหล่าบอดี้การ์ดก็สอดส่ายมองไปทางอื่นแทนเสียงเพลงในงานเลี้ยงดังขึ้นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีต่างก็พากันออกไปเต้นรำภาพบนฟลอร์หน้าเวทีเวลานี้มีแต่ความสนุกสนานสวยงาม เซียถงซึ่งแฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนค่อยๆขยับเข้าใกล้ลู่อวินโจทีละเล็กทีละน้อยโดยที่ไม่มีผู้ใดสงสัยและตอนนี้เธอก็อยู่ห่างจากเป้าหมายไปเพียงแค่5 เมตรเท่านั้นโอ๊ยคุณเหยียบเท้าของฉันค่ะเซียถงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดใบหน้าเล็กๆสวยงามนั้นย่นเข้าหากันก่อนจะค่อยๆนั่งลงกับพื้น ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างเซียถงรีบเอ่ยปากขอโทษทันทีและพบว่าปลายเท้าสีขาวนวลเนียนของเธอนั้นได้เปลี่ยนเป็นสีแดงและมีรอยส้นรองเท้าของผู้ชายปรากฏอยู่แต่ในขณะที่ร่างของเซียถงกำลังนั่งยองๆอยู่นั้นจู่ๆเรือนร่างงดงามก็กระโดดพุ่งออกไปราวกับเสือดาวที่คล่องแคล่วว่องไวก่อนจะวิ่งตรงเข้าไปหาลู่หวินโจด้วยความเร็วประหนึ่งสายลมกรรโชกเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก บอดี้การ์ดที่ทำหน้าที่คุ้มกันลู่อวินโจถึงกับร้องตะโกนออกมาเสียงดังคุ้มครองท่านลู่ แต่ในช่วงนาทีวิกฤตนั้นเองเซียถงก็ได้ล้วงเอาปืนพกสีแดงงอเก็บเสียงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ชุดราตรีสีดำออกมาอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันก็ยังคงวิ่งตรงเข้าไปหาเป้าหมายมีดบินบางเฉียบ8เล่มพุ่งทะยานออกจากฝ่ามืออีกข้างของเธอเสียงดังปังอย่างแผ่วเบาปรากฏขึ้นลูกกระสุนพุ่งเข้าใส่หน้าอกตรงตำแหน่งหัวใจของลู่อวินโจอย่างแม่นยำส่วนมีดบินบางเฉียบทั้ง8เล่มนั้นก็พุ่งปักเข้าที่ลำคอของบอดี้การ์ดทั้ง8คนซึ่งอยู่ข้างกายลู่อวินโจในทันทีร่างสูงใหญ่กำยำเหล่านั้นละมอตึงลงกับพื้นในสภาพที่มือยังคงกำปืนนอนแน่นแต่ก็สายเกินกว่าที่จะเหนี่ยวไกได้ทันมีดบินบางเฉียบขนาดเล็กนั้นแต่กลับสามารถสังหารผู้คนได้ในพริบตาหากสังเกตให้ดีจะพบว่าเป็นเพียงแค่เกล็ดเงินที่ใช้ตกแต่งชุดราตรีสีดำหรูหรานั้นให้ดูสง่างามมากขึ้นเท่านั้นเอง เซียถงจับตัวเธอไว้เร็วเข้าบอดี้การ์ดที่อยู่ด้านล่างตะโกนอย่างฉุนเฉียวสาเหตุที่เซียถงสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จทุกครั้งก็เพราะว่าเธอมีความสามารถหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาบุหงาโบยบินที่บ่อยครั้งเธอสามารถทำสิ่งที่ไม่โดดเด่นสะดุดตาให้กลายเป็นอาวุธร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตได้ในทันที เสียงกรีดร้องดังขึ้นเกือบจะพร้อมกันภายในงานจัดเลี้ยงเริ่มโกลาหลวุ่นวายขึ้นในทันทีผู้คนในงานต่างก็พากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดทำให้ขัดขวางเหล่าบอดี้การ์ดที่อยู่ภายในงานขณะที่เซียถงกำลังวิ่งตรงเข้าไปที่ร่างของลู่อวินโจนั้นชุดราตรีสีดำบนร่างก็ถูกกระชากออกเผยให้เห็นเสื้อหนังกันกระสุนสีดำด้านในซึ่งปกปิดเพียงแค่หน้าอกและต้นขาเท่นั้นผมยาวปลิวสะบัดร่างกายเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวดูประหนึ่งเทพธิดาที่ผุดออกมาจากขุมนรก จังหวะที่ลู่อวินโจล้มลงนั้นเซียถงก็วิ่งเข้าไปถึงร่างของเขาพอดีและเอื้อมมือออกไปคว้าคริสตัลม่วงที่อยู่ในมือข้างขวาของลู่อวินโจทันใดนั้นเองลู่อวินโจที่นอนตายอยู่บนพื้นก็ลืมตาขึ้นพร้อมกับแสยะยิ้มชั่วร้ายเขาคว้าข้อมือของเซียถงที่ยื่นออกมาไว้ได้ร่างที่สวมชุดกันกระสุนนั้นได้พูดเย้ยหยันขึ้นว่า เซียถงฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเธอจะต้องมาในงานคืนนี้คิดจะฉกฉวยของจากลู่อวินโจมันไม่ง่ายหรอกนะแต่สีหน้าท่าทางของเซียถงกลับยังคงสงบนิ่งหญิงสาวยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นว่างั้นเหรอ เธอตวัดมือซ้ายขึ้นรัดลำคอของลู่อวินโจในทันทีพร้อมกับออกแรงรัดอย่างไร้ปราณีเวลานี้ดวงตาของลู่อวินโจกับเบิกกว้างด้วยความตกใจเลือดสีแดงค่อยๆไหลออกมาจากมุมปากของเขาท่านลู่ดูเหมือนคุณคงจะลืมไปแล้วว่านอกจากฉันจะยิงปืนแม่นแล้วฉันยังมีวิธีฆ่าคนอีกมากมายหลายแบบ เสียงไพเราะที่ดังขึ้นนั้นไม่ต่างจากเสียงเพรียกหาจากนรกที่ดังก้องอยู่ในหูของลู่อวินโจไม่นานนักมือของลู่อวินโจก็ค่อยๆอ่อนแรงแรงและค่อยๆคลายออกอย่างช้าๆหลังจากที่แย่งเซียถงใช้ปลายนิ้วเหยียบโคมระย้าและอาศัยแรงส่งของมันกระโดดเหินขึ้นไปบนชั้นสองได้อย่างรวดเร็วก่อนจะวิ่งไปตามทางเดินด้านหน้าเป็นกำแพงกระจกกันกระสุนที่สูงตั้งแต่เพดานจรดพื้นซึ่งยากนักที่เซียถงจะสามารถฝ่าทะลุเข้าไปได้ แต่เวลานี้มู่เฟยได้รอเธออยู่ก่อนแล้วทันใดนั้นองค์เสียงปังก็ดังขึ้นกำแพงกระจกกันกระสุนบานใหญ่ๆแตกออกในทันทีด้านนอกเวลานี้มู่เฟยกำลังยืนถือปืนไรเฟิลซุ่มยิงอยู่ด้านนอกร่างของเขาห้อยลงมาจากหลังคาด้วยสายสลิงที่ติดอยู่กับเอวปากก็ร้องตะโกนบอกเสียงดังถงถงเร็วเข้าคริสตัลม่วงมาจากมือขวาของลู่อวินโจได้เซียถงก็ได้กระโดดขึ้นกลางอากาศราวกับเหยี่ยวที่แข็งแกร่งว่องไวมือของเธอคว้าโคมไฟระย้าเหนือศีรษะไว้ได้อย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันลูกกระสุนนับสิบก็ได้พุ่งเข้ามาหาร่างของเธอและเฉียดนิ้วเท้าไปอย่างเฉียดฉิว เซียถงใช้ปลายนิ้วเหยียบโคมระย้าและอาศัยแรงส่งของมันกระโดดเหินขึ้นไปบนชั้นสองได้อย่างรวดเร็วก่อนจะวิ่งไปตามทางเดินด้านหน้าเป็นกำแพงกระจกกันกระสุนที่สูงตั้งแต่เพดานจรดพื้นซึ่งยากนักที่เซียถงจะสามารถฝ่าทะลุเข้าไปได้แต่เวลานี้มู่เฟยได้รอเธออยู่ก่อนแล้ว ทันใดนั้นองค์เสียงปังก็ดังขึ้นกำแพงกระจกกันกระสุนบานใหญ่แตกออกในทันทีด้านนอกเวลานี้มู่เฟยกำลังยืนถือปืนไรเฟิลซุ่มยิงอยู่ด้านนอกร่างของเขาห้อยลงมาจากหลังคาด้วยสายสลิงที่ติดอยู่กับเอวปากก็ร้องตะโกนบอกเสียงดังถงถงเร็วเข้าบอดี้การ์ดจำนวนมากกำลังวิ่งกรูตามหลังเซียถงมา เธอกระโดดออกมาจากกระจกหน้าต่างที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างไม่ลังเล หลังจากนั้นเสียงปืนไรเฟิลจากมือของมู่เฟยก็ดังขึ้นอีกครั้งก่อนจะตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเซียถงรีบวิ่งตรงไปที่รถซึ่งจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าปากก็ร้องตะโกนบอกมู่เฟยที่กำลังวิ่งตามมา มู่เฟยรีบหน่อยหลังจากมู่เฟยกระโดดขึ้นรถได้แล้วหญิงสาวก็รีบขับหนีออกไปในทันที ในที่สุดเราก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วมู่เฟย นายอยากย้ายไปอยู่ประเทศไหนเซียถงเอ่ยถามออกมาอย่างมีความสุขริมฝีปากแย้มยิ้มแววตาสดใสในขณะที่จ้องมองชายหนุ่มซึ่งนั่งอยู่ข้างๆคริสตัลม่วงล่ะมู่เฟยไม่ตอบแต่ย้อนถามหญิงสาวกลับไปเซียถงยื่นคริสตัลม่วงให้กับมู่เฟยโดยไม่ลังเลสงสัยอะไรเลยยอมแม้แต่น้อยมู่เฟยรับคริสตัลม่างดวงตาทั้งคู่เป็นประกายระยิบระยับด้วยความโลภปากก็พึมพำออกมาว่าฉันได้ยินมาว่าใครก็ตามที่ได้ครอบครองคริสตัลม่วงนี้จะสามารถครอบครองโลกใบนี้ได้ มู่เฟยเซียถงร้องเรียกอีกฝ่ายด้วยความตกใจเพราะเวลานี้ปากกระบอกปืนเย็นเยือกกำลังจ่ออยู่ที่ศีรษะของเธออย่าขยับอยู่นี่เซียถงได้แต่ร้องถามออกไปมู่เฟยนี่นายรู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ถงถงฉันขอโทษ ฉันไม่ได้อยากไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติฉันเป็นคนมีความสามารถทำไมฉันต้องทำงานให้กับประเทศนี้ด้วยฉันต้องการครอบครองโลกใบนี้ น้ำเสียงที่เย็นชาของมู่เฟยทำให้หัวใจของเซียถงต้องแตกสลายใบหน้าหล่อเหลาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนกลับกลายเป็นเย็นชาไร้หัวใจต่อให้นายได้คริสตัลม่วงไป นายคิดเหรือว่าจะสามารถหลบหนีการไล่ล่าขององค์กรได้หัวใจของเซียถงแตกสลายลงทีละเล็กทีละน้อย เซียถงได้แต่ร้องถามออกไปมู่เฟยนี่นายรู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ถงถงฉันขอโทษฉันไม่ได้อยากไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติฉันเป็นคนมีความสามารถทำไมฉันต้องทำงานให้กับประเทศนี้ด้วยฉันต้องการครอบครองโลกใบนี้ น้ำเสียงที่เย็นชาของมู่เฟยทำให้หัวใจของเซียถงต้องแตกสลายใบหน้าหล่อเหลาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนกลับกลายเป็นเย็นชาไร้หัวใจ ต่อให้นายได้คริสตัลม่วงไป นายคิดเหรือว่าจะสามารถหลบหนีการไล่ล่าขององค์กรได้หัวใจของเซียถงแตกสลายลงทีละเล็กทีละน้อย แต่ถ้าฉันรายงานองค์กรไปว่าเธอเป็นคนขโมยคริสตัลม่วงไปแล้วก็ทำร้ายฉันล่ะเธอคิดว่าองค์กรจะเชื่อใครถงถงในเมื่อเธอไม่เห็นด้วยกับฉันฉันก็จำเป็นต้องฆ่าเธอ สายตาของมู่เฟยเปลี่ยนเป็นโหดเหี้ยมดุดันขึ้นมาทันทีจากความรักกลายเป็นความเกลียดชังนี่นายฆ่าฉันได้จริงมู่เฟยเฟยเหรอนายไม่ได้รักฉันเลยงั้นเหรอเวลานี้ดวงตาทั้งคู่ของเซียถงเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาฝ่ามือซ้ายค่อยๆเอื้อมไปแตะปุ่มใต้เบาะอย่างไม่ลังเล ชายหนุ่มผู้นี้คือคนที่เธอรักเขาเป็นความรักของเธอเป็นคนที่เธอต้องการใช้ชีวิตร่วมด้วยมากที่สุดเมื่อวานเขายังกระซิบข้างหูของเธอด้วยความรักใคร่แต่ตอนนี้กลับกำลังใช้ปืนจ่อหัวของเธอได้อย่างไม่ลังเลเพียงเพราะต้องการคริสตัลม่วงมู่เฟยจ้องมองเซียถงแน่นิ่งพร้อมกับเอ่ยบอกด้วยน้ำเสียงเย็นชาถงถงฉันขอโทษ วันนี้เป็นวันตายของเธอแล้วฉันไม่ได้รักเธอฉันแค่ต้องการคริสตัลม่วง เซียถงหลับตาลงช้าๆและเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดกลับอันตรธานหายไปเปลี่ยนมาเป็นสายตาที่เย็นชาแทนมู่เฟยความปรารถนาของนายจะไม่มีวันเป็นจริงนิ้วมือของเซียถงกดลงบนปุ่มสีแดงใต้เบาะอย่างไม่ลังเลปากก็ร้องตะโกนบอก มู่เฟยรีบหันไปเปิดประตูเพื่อที่จะกระโดดลงจากรถแต่ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะสายไปเสียแล้วเสียงระเบิดปังดังขึ้นจากนั้นรถยนต์ทั้งคันก็ระเบิดขึ้นในทันทีเปลวเพลิงสีแดงลุกโชติช่วงพร้อมกับกลุ่มควันหนาทึบที่พวยพุ่งพุ่งไปในห้วงอากาศ